สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่โซแล้วก็พี่นิ้งด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ค่ะทางโชว์รูมฟอร์ดไอเมสาขาราชพฤกษ์พระรามห้ามีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่โซค่ะ ว่าซื้อรถกับทางพี่ณัฐเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีค่ะบริการดีปรึกษาได้ตลอดเลย
อ่าเจอกันยังไงคะพี่
ก็ไปงานมอเตอร์เอ็กซ์โปเมืองทองค่ะ ก็เลยกะว่าก่อนสิ้นก่อนสิ้นปีอยากจะได้คันใหม่
ค่ะ
ก็เลยว่าโอเค ถูกใจฟอร์ด ก็เลยลองปรึกษาพี่ณัฐดูว่าจะได้ไหมอะไรยังไง
อ๋อเจองานเอ็กโปแล้วงานเอ็กโปก็มาจนเป็นถึงวันที่จะส่งมอบ
ค่ะ ค่ะก็ถูกใจตกลงเลยค่ะ
เดินหลากหลายบูธไหมคะ เพราะว่ามันก็มีเยอะมาก
ใจจริงเรา
สามสองสามบูธ
อ่า เราก็มองเป็นกระบะไว้ ก็ประจบที่ฟอร์ดนี่แหละค่ะ
<laughs> ตัวรถกำลังจะส่งมอบแล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่ตัวรถ
ก็ถูกใจทันสมัยเราคิดว่ามันเราเราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะขนาดนี้แต่ก็เคเกินคาดเราถูกใจค่ะ
การบริการการต้อนรับภายใน Ford อาร์ เอ พระรามห้าเป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะดีค่ะบริการ ประทับใจเรานะเรารู้สึกว่าโอเคเราข้องใจอะไรตรงไหนปรึกษาได้คำตอบแน่นอนค่ะ
อ่าเดินทางมาไกลไหมคะพี่
นะ ไม่ไกลไม่ไกลเดินทางสะดวก เราสะดวกเราเลยแล้วก็เราอยู่ดอนเมืองก็รถไม่ติดนะเราว่าโอเคก็คิดว่าถ้าจะมาเช็คระยะหรืออะไรเราคงที่นี่ค่ะ
อ่ารถคันนี้นำไปใช้ในธุรกิจทำเอ่ออะไรบ้างคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็ก็จะเน้นใช้งานส่วนตัวก็จะอาจจะมีบรรทุกบ้างบางครั้งก็จะมีแบบเหมือนทดแทนกับรถที่ว่ามีอยู่
อ่าเห็นบอกว่าเปิดร้านข้าวต้มด้วยที่ไหนคะ
ใช่ ก็ส่งประภาดอนเมืองสามสิบค่ะจะเปิดทุกวันสี่โมงเย็นปิดห้าทุ่ม
อ่ามีชื่อร้านไหมคะ
ค่ะ เป็นร้านพอโภชนาค่ะ
พอโภชนา
ใช่พอพาจุดพอโภชนา
อ่า มีเบอร์โทรศัพท์หรือว่าช่องทางการติดต่อ
นี่ค่ะ ก็ติดต่อได้เลยศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองแปดหกสามเก้าค่ะ
อ่ายังไงฟอร์ดพระรามห้าพาไปชิมเดี๋ยวจะตามไปหาถึงที่แน่นอน <laughs> อ่าคันนี้เป็นฟอร์ดคันแรกของทางพี่โซไหมคะ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ เป็นฟอร์ดคันแรกของที่บ้านตอนแรกก็ยังชั่งใจอยู่ว่าจะยังไงดีแต่ก็จากที่ได้คำปรึกษาดูตัวรถดูอะไรแล้วเราโอเคเราไม่ผิดหวังที่เลือกเป็นฟอร์ดค่ะ
อ่าก็เลยตัดสินใจเลือกง่ายเลย
ค่ะ ใช่ตัดสินใจง่าย
อ่าอยากให้ทางพี่โซค่ะ ฝากถึงลูกค้าที่สนใจออกรถกับทางฟอร์ดอาร์เอสาขาพระรามห้า
ได้ค่ะก็ส่วนใครที่สนใจลังเลชั่งใจอยู่ก็อยากให้ฟอร์ดเป็นตัวเลือกที่ดีแล้วก็มาที่นี่ได้เลยฟอร์ดพระรามห้าค่ะ
อ่าต้องขอขอบคุณทางเอ่อเสียงจากลูกค้าอีกหนึ่งเสียงค่ะ ที่ไว้วางใจให้เราได้ดูแลค่ะ เดี๋ยวจะให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะ เชิญพี่ณัฐเลยค่ะ
ก็อันนี้ก็ถือเป็นโชคดีของนัทนะครับที่ได้อ่าบริการนะครับที่พี่โซ่แล้วก็ครอบครัวนะครับอ่านัทก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนก็อ่าเป็นคำอวยพรนะครับ ก็ขอให้เจ้า ดี บี แอล นะครับ เอ็กซ์ แอล เอส นะครับสีเทาดำคันนี้นะครับ เป็นอ่ารถที่พานะครับพี่โซ่และครอบครัวนะครับ เดินทางด้วยความปลอดภัยคุ้มครองตลอดเส้นทางนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนก็ตามนะครับอ่ากลับมาเนี่ยก็ขอให้ขนเงินขนทองกลับบ้านนะครับ แล้วก็ขอให้กิจการที่ทำกันอยู่นะครับ ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ วันนี้รวยอยู่แล้วนะครับอ่าตั้งแต่ออกรถคันนี้ไปก็ขอให้รวยขึ้นเป็นสิบเท่ายี่สิบเท่าเลยนะครับ ขอให้โชคดีนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ